ปฏิบัติดีเนี่ยไม่ใช่เป็นนักเรียนที่ดีเป็นครูที่ดีนะแต่ปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ ออกจากทุกข์ก็คือมันต้องเห็นทุกข์มันถึงจะออกจากทุกข์ได้ ถ้าไม่เห็นทุกข์แล้วก็ออกจากมันไม่ได้ ญายะปฏิปันโน แล้วก็มีสามีจิปฏิปันโนปฏิบัติจงสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมนะ โสดาบันก็ต้องปฏิบัติจนสมควรแก่โสดาบันสกิทาคามีก็ต้องปฏิบัติให้สมควร อนาคามีอรหันต์นะคนพ้นทุกข์ก็ต้องปฏิบัติจนสมควรแก่คนพ้นทุกข์ ถ้าปฏิบัติน้อยๆมันอยากให้ได้มันกลับมันก็ไม่ได้แล้ว นะมีเงินห้าสิบตังค์จะไปออกรถเบนซ์กับเขาเขาก็ไม่ขายแล้วเนาะ นะธรรมะก็เป็นแบบนั้นแหละธรรมะที่เราจะเดินทางเนี่ย ปล่อยวางได้น้อยหนึ่งพยักนิพพานมันก็ไม่ได้แล้วเนาะ หนาวก็จะตายร้อนก็จะตาย หิวก็จะตาย อิ่มก็จะตายอย่างเนี้ยโอ้ยอันนี้มันปล่อยวางไม่ได้ถ้าปล่อยวางไม่ได้แบบนี้ก็ นี่แหละการดับสนิทมันก็ไม่เกิดขึ้นนะ นะมันไม่สามารถที่จะดับทุกข์ได้